สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะพาทุกท่านไปติดตามสถานการณ์การสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนและรัสเซียกันอีกครั้ง โดยในครั้งนี้มีเหตุการณ์สำคัญที่ทั่วโลกให้ความสนใจ เมื่อยูเครนเปิดปฏิบัติการโจมตีสะพานไครเมียอย่างรุนแรงอีกครั้ง นี่คือการโจมตีครั้งที่ 3 นับตั้งแต่สงครามเต็มรูปแบบได้เริ่มต้นขึ้นในปี 2022 ซึ่งไม่ใช่แค่การโจมตีธรรมดา แต่มันคือการส่งสัญญาณโดยตรงจากยูเครนไปถึงมอสโก ยูเครนต้องการจะบอกอะไรกับรัสเซีย การแสดงศักยภาพในการโจมตี ไม่ว่าจะเป็นบนบก บนอากาศ หรือแม้แต่ใต้น้ำ กำลังสื่อถึงอะไร เป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ของยูเครนคืออะไรกันแน่ และทั้งหมดนี้จะส่งผลต่อแนวโน้มของสงคราม รวมถึงโอกาสในการเจรจาสันติภาพอย่างไร แอดมินขอเชิญชวนทุกท่านไปติดตามรับชมในรายงานพิเศษพร้อมๆกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเช้ามืดของวันที่ 3 มิถุนายนที่ผ่านมา ยูเครนได้เปิดฉากปฏิบัติการโจมตีใต้น้ำต่อสะพานไครเมียอีกครั้ง ซึ่งนี่คือการโจมตีสะพานดังกล่าวเป็นครั้งที่ 3 นับตั้งแต่รัสเซียเปิดฉากรุกรานยูเครนแบบเต็มรูปแบบในปี 2022 แม้ว่าการโจมตีจะไม่สามารถทำลายสะพาน หรือทำให้ใช้งานไม่ได้โดยสิ้นเชิง แต่ด้วยแรงระเบิดเทียบเท่า TNT 1.1 ตัน ก็เพียงพอจะสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับตอม่อใต้น้ำของสะพานแห่งนี้ได้อย่างแน่นอนค่ะ ต่อมาเราจะไปดูกันว่าสะพานไครเมียหรือสะพานเคิร์ชคืออะไร ทำไมถึงมีความสำคัญกับรัสเซียมาก คำตอบก็คือสะพานเคิร์ชเป็นเส้นทางเชื่อมต่อดินแดนของรัสเซียเข้ากับคาบสมุทรไครเมีย พวกมันถูกสร้างขึ้นหลังจากที่รัสเซียผนวกไครเมียโดยมิชอบในปี 2014 มีความยาวกว่า 19 กิโลเมตร ใช้งบประมาณกว่า 4,000 ล้านดอลลาร์ สำหรับรัสเซียแล้วสะพานแห่งนี้ไม่ใช่แค่ทางเดินรถ แต่คือสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ และการควบคุมเหนือไครเมีย สำหรับยูเครนสะพานแห่งนี้คือท่อลำเลียงกองทัพและอาวุธของศัตรู ที่พุ่งเข้าสู่แนวหน้าในซาโปริเซียและเคอร์ซอน ดังนั้นพวกเขาจึงต้องการทำลายพวกมันเสีย รายงานเบื้องต้นเวลา 04:44 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ระเบิดลูกแรกใต้ตอม่อสะพานได้ถูกจุดระเบิดขึ้นใต้น้ำ ทำให้สะพานได้รับความเสียหายอย่างหนัก แต่ไม่มีพลเรือนเสียชีวิตแม้แต่คนเดียว หัวหน้า SBU วาซินมันยุกกล่าวชัดเจนว่าพระเจ้าทรงรักตีเอกานุภาพและ SBU จะทำให้ทุกอย่างที่คิดไว้เป็นจริงเสมอ คำพูดดังกล่าวเขาน่าจะหมายถึงการโจมตีครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 ต่อเนื่องจากปี 2022 และ 2023 ซึ่งการโจมตีจะดำเนินต่อไปจนกว่าสงครามจะจบลงต่อมาเราจะไปวิเคราะห์เป้าหมายการโจมตีของยูเครน ว่าการโจมตีครั้งนี้มีเป้าหมายอย่างไร โดยแยกเป็นเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์บวกจิตวิทยาดังนี้ เป็นการตัดเส้นทางลำเลียงหลักของรัสเซีย สะพานไครเมียคือช่องทางหลักในการส่งกำลังพล และอาวุธจากรัสเซียสู่แนวหน้า แม้จะไม่สามารถถล่มสะพานลงได้ แต่ก็สร้างความล่าช้า ความเสียหาย และบีบให้รัสเซียต้องหาทางขนส่งกำลังบำรุงทางเรือ หรืออ้อมผ่านแผ่นดินแทน 2. เป็นการทำลายความเชื่อมั่นของประชาชนรัสเซีย การโจมตีสะพานครั้งแล้วครั้งเล่า คือการแสดงให้เห็นว่ามอสโกไม่สามารถปกป้องดินแดนของตนได้ และยิ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากโดรน FPV ของยูเครน ได้ถล่มสนามบินทางทหารของรัสเซียครั้งใหญ่ ที่เพิ่งผ่านมาเพียงไม่กี่วัน ยิ่งทำให้รัสเซียเสียหน้าในเวทีระหว่างประเทศ 3. เป็นการกระตุ้นความหวาดระแวงในการใช้สะพาน รัสเซียต้องเร่งตรวจสอบสะพานซ้ำแล้วซ้ำเล่า นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าเกิดระเบิดรุนแรงขึ้นอีกครั้ง ในช่วงบ่ายของวันเดียวกันอีกด้วย ทำให้สะพานถูกปิดถึง2รอบภายในวันเดียว อย่างไรก็ตามจากเหตุการณ์นี้รัสเซียอาจเร่งตอบโต้ทางอากาศ หรือเพิ่มการโจมตีด้วยขีปนาวุธและโดรน ต่อโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนหนักขึ้น สรุปก็คือการโจมตีสะพานไครเมียครั้งนี้ของยูเครน ไม่ใช่แค่การทำลายโครงสร้างของสะพาน แต่มันคือการส่งสัญญาณ ทั้งต่อเครมลินและต่อโลกว่า ยูเครนยังมีศักยภาพที่จะโจมตีทางเป้าหมายเชิงสัญลักษณ์ และทางยุทธศาสตร์ได้ ไม่ว่าจะบนบก ในน้ำ บนอากาศ หรือแม้แต่ใต้ทะเลค่ะ ที่ยูเครนใช้โจมตีสะพานไครเมียในครั้งนี้ น่าจะเป็นโดรนมาริสกาซับมารีน ซึ่งเป็นโดรนใต้น้ำไร้คนขับ ที่พัฒนาโดยยูเครนเพื่อใช้ในภารกิจทางทหาร โดยเฉพาะการโจมตีเป้าหมายทางทะเล เช่น เรือรบ ฐานทัพชายฝั่ง หรือแม้แต่โครงสร้างใต้ทะเลอย่างตอม่อสะพาน เช่นกรณีสะพานไครเมียที่เพิ่งถูกโจมตีเมื่อ 3 มิถุนายน 2025 ข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับมาริสกาคือโดรนใต้น้ำไร้คนขับ มีความยาว 6 เมตร มีพิสัยปฏิบัติการสูงสุดถึง 1,000 กิโลเมตร สามารถทำความเร็วได้ประมาณ 7-10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่ออยู่ใต้น้ำ ติดตั้งวัตถุระเบิดได้ประมาณ 200-300 กิโลกรัม อาจปรับได้ตามภารกิจ นำทางด้วยระบบอัตโนมัติผสมกับการควบคุมระยะไกล ออกแบบมาเพื่อทำลายเรือรบ เรือสนับสนุน สะพาน โครงสร้างทางยุทธศาสตร์ชายฝั่ง หรือใต้น้ำเป็นต้นค่ะ จุดเด่นของมาริสกาคือล่องหนได้ดี เคลื่อนที่เงียบ ไม่ปล่อยสัญญาณวิทยุ ทำให้ยากต่อการตรวจจับเรดาร์หรือโซนาร์ราคาถูกกว่าขีปนาวุธ ใช้งบน้อยแต่สามารถทำลายโครงสร้างขนาดใหญ่ได้ โดยไม่ต้องใช้มนุษย์ปฏิบัติภารกิจ และลดความสูญเสีย สันนิษฐานว่ายูเครนใช้โดรนชนิดนี้ในการโจมตีตอม่อสะพานไครเมีย เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน 2025 และอาจถูกเตรียมไว้สำหรับการโจมตีเรือรบรัสเซีย ในทะเลดำหรือน่านน้ำไครเมียต่อไป ต่อไปเราจะไปสรุปการโจมตีครั้งใหญ่ของยูเครนต่อสนามบินทางทหารของรัสเซียในเมื่อวานนี้ ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างมีนัยสำคัญ ล่าสุดยูเครนยืนยันแล้วว่าเครื่องบินรัสเซียเสียหายอย่างหนัก หรือถูกทำลายแล้วจำนวน 16 ลำ จากการโจมตีที่มีเป้าหมายถึง 41 ลำ โดยในจำนวนนี้มีเครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกลแบบ Tu-95 จำนวน 10 ลำ เครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์แบบ Tu-22 อีก 4 ลำ เครื่องบินเตือนภัยและควบคุมทางอากาศ A-50 จำนวน 1 ลำ และเครื่องบินรุ่นอื่นๆอีก 1 ลำ เครื่องบินรุ่น A50 นั้นมีบทบาทสำคัญในการตรวจจับภัยคุกคามทางอากาศ และการบัญชาการรบแบบบูรณาการ ขณะนี้มีรายงานว่า A50 ถูกปลดประจำการไปแล้ว 9 ลำ สูญเสียจากอุบัติเหตุอีก 2 ลำ และถูกทำลายจนไม่สามารถซ่อมได้อีก 1 ลำ นั่นหมายความว่ารัสเซียอาจสูญเสียความสามารถในการควบคุมการรบหลายมิติทางอากาศ ไปโดยสิ้นเชิง หากเป็นจริงก็เท่ากับว่ารัสเซียจะไม่สามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของยูเครนในแนวลึกได้ และไม่มีเครื่องมือในการป้องกันการโจมตีจากระยะไกลได้อย่างเต็มที่อีกต่อไป ต่อมาในสนามรบภาคตะวันออกที่เมืองคูเปียน ยูเครนได้ทำการบุกลึกเข้าสู่แนวหลังของรัสเซีย ด้วยเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธ โดยปฏิบัติการในครั้งนี้สามารถทำลายเส้นทางลำเลียงเสบียงของฝ่ายรัสเซียได้อย่างแม่นยำ จึงมีคำถามสำคัญเกิดขึ้นว่า ขณะนี้ระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้ของรัสเซียหมดสภาพ หรือไม่ได้ถูกนำมาใช้ในพื้นที่หรือไม่ ส่วนแนวหน้าทางทิศตะวันออก รัสเซียกำลังขุดสนามเพาะตลอดแนว แต่กลับถูกยูเครนโจมตีต่อเนื่อง โดยเฉพาะในเขตซาปอริเซียที่ยูเครนใช้โดรนโจมตีเป้าหมายทางทหารในเมืองทุกมัด เมลิโทโป และเบอร์เดียนอย่างได้ผล ซึ่งการโจมตีเหล่านี้ไม่เพียงสร้างความเสียหายทางยุทธวิธี แต่ยังสะท้อนให้เห็นว่ายูเครนกำลังยกระดับการรบเข้าสู่เชิงลึกอย่างชัดเจน และยอดการสูญเสียของกองทัพรัสเซียในวันที่ 4 มิถุนายน ทหารราบสูญเสียไปจำนวน 1,020 นาย รถถัง 3 คัน ยานเกราะ 7 คัน รถขนส่ง 123 คัน ปืนใหญ่ 88 กระบอก โดรน 176 ลำ นับได้ว่ารัสเซียสูญเสียปืนใหญ่ไปไม่น้อยเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หากคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป แอดมินฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ